รายงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practices การพัฒนาทักษะกระบวนการคิดของผู้เรียนด้วยกระบวนการสืบเสาะ โดยการมีส่วนร่วมจากผู้ปกครอง อย่างมีทิศทาง หนึ่ง ความเป็นมา โรงเรียนชุมชนบ้านสะพานไม้แก่น ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลสะพานไม้แก่น อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสงขลาเขตสาม จัดการศึกษาสองระดับ คือ ระดับประถมวัย และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โรงเรียนชุมชนบ้านสะพานไม้แก่น มีนักเรียนจำนวน สองร้อยสิบสาม คน ผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบสี่ คน จากผลการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่สี่ ระยะที่หนึ่ง ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนชุมชนบ้านสะพานไม้แก่น ได้รับผลการประเมินอยู่ในระดับดี โรงเรียนชุมชนบ้านสะพานไม้แก่น ได้จัดการเรียนรู้ เน้นการปฏิบัติ Active Learning โรงเรียนมีระบบบริหารจัดการและวิธีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จากการมีส่วนร่วมของผู้บริหาร ครู กรรมการสถานศึกษา ตัวแทนผู้ปกครอง และตัวแทนชุมชน อีกทั้งโรงเรียนมีระบบสารสนเทศ เพื่อให้ความช่วยเหลือครูและนักเรียน โดยใช้ข้อมูลในระบบ คิว อินโฟ ในการคัดกรองนักเรียน และเป็นระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ช่วยลดภาระครูในการจัดทำข้อมูลธุรการชั้นเรียน การวัดผลประเมินผลที่ง่าย สะดวก และเป็นระบบยิ่งขึ้น ครูในโรงเรียนทุกคนเข้าร่วมกิจกรรม พี แอล ซี ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน ทำให้ครูได้รับรู้ปัญหาและได้มีส่วนร่วมในการเสนอแนวทางแก้ไข เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอน และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน จากกิจกรรม พี แอล ซี ทำให้ครูได้พูดคุยสอบถามผู้รู้ ทำให้มีความมั่นใจในการนำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ส่งผลให้โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอน โดยมีการพัฒนาทักษะการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning การจัดการเรียนการสอน โดยกระบวนการสืบเสาะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ทำให้นักเรียนได้มีพื้นฐานในการเรียนรู้ และมีทักษะการเรียนรู้ด้วยวิธีการสืบเสาะ จัดการเรียนการสอนแบบโครงงานฐานวิจัย ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้ขั้นตอนการทำโครงงาน และหาคำตอบในสิ่งที่ตนเองสนใจ จากข้อเสนอแนะของสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาสถานศึกษา สิ่งที่โรงเรียนชุมชนบ้านสะพานไม้แก่นต้องเพิ่มเติม คือ ด้านการส่งเสริมให้ครูมีความเชี่ยวชาญในการนำสื่อเทคโนโลยี มาใช้ในการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ หนึ่ง การวางแผนนำสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ให้เหมาะสมกับการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ สอง การประเมินการใช้แผนการจัดการเรียนรู้ สาม การนิเทศ กำกับ ติดตาม การจัดกระบวนการเรียนรู้จากผู้ที่เกี่ยวข้อง สรุปผลการดำเนินงานวิเคราะห์ปัญหาและอุปสรรค และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันของครูที่หลากหลาย เผยแพร่ผลการดำเนินงานเพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้รับทราบด้วยการประชุมครู ผู้ปกครอง หรือการเผยแพร่ผ่านช่องทางออนไลน์ หรือเอกสาร สอง การพัฒนาระบบคุณภาพของสถานศึกษา กอบกับปัจจุบันมีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยอย่างรุนแรง ทำให้เกิดผลกระทบต่อการศึกษาเป็นอย่างมาก ชุมชนคาดหวังว่าให้นักเรียนได้เรียนรู้ด้วยวิธีต่างๆ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เต็มศักยภาพ ดังนั้น โรงเรียนชุมชนบ้านสะพานไม้แก่น จึงจำเป็นจะต้องมีการพัฒนาครู และโรงเรียนทั้งระบบอย่างต่อเนื่องจากปีที่ผ่านมา เพื่อเสริมสร้าง สนับสนุน และสร้างระบบความเสมอภาคทางการศึกษาให้แก่นักเรียน โดยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning แบบบูรณาการ สาระการเรียนรู้ และการดูแลพัฒนานักเรียนให้ได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ และมีสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย ยกระดับคุณภาพการศึกษาให้สอดคล้องกับกรอบหลักสูตร ซึ่งมี หก สมรรถนะ คือ หนึ่ง การจัดการตนเอง สอง การคิดขั้นสูง สาม การสื่อสาร สี่ การรวมพลังทำงานเป็นทีม ห้า การเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง และ หก การอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติและวิธีการอย่างยั่งยืน โรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนทุกชั้นแบบ Active Learning โรงเรียนใช้ชุมชนแห่งการเรียนรู้เพื่อพัฒนาวิชาชีพ เป็นเครื่องมือในการพัฒนาตนเองและครูทุกคน นำไปสู่การทำวิจัยในชั้นเรียน และใช้กระบวนการติดตาม ประเมินผลเชิงพัฒนา โรงเรียนมีเครือข่ายการเรียนรู้ภายในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียนและเครือข่ายการมีส่วนร่วมของครอบครัว ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษา สถาบันอุดมศึกษา ภาคเอกชน และหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น และอย่างต่อเนื่อง สาม Best Practice ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง ครูมีการวางแผนการจัดการเรียนรู้ครบทุกรายวิชา ทุกชั้นปี ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ครูได้ร่วมกันดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด เพื่อปรับปรุงหลักสูตรให้สอดคล้องกับสถานการณ์ มีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ On Hand และ On Demand โดยครูได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ด้วยกระบวนการสืบเสาะ และผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ด้วยโครงงานฐานวิจัย โดยการมีส่วนร่วมจากผู้ปกครอง ในการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์นั้น ทางโรงเรียนได้มีการสำรวจสอบถามความต้องการของผู้ปกครองและนักเรียน ถึงช่วงเวลาเรียนที่มีความสะดวกในทุกระดับชั้น หลังจากนั้นโรงเรียนได้ดำเนินการจัดตารางเรียนแบบออนไลน์ให้กับนักเรียน
วันนี้ผมจะพามาชม สมุนไพรที่บ้านคุณยาย สมุนไพรแรกใบรา ใบเตยหอม ตามผมมาเลยครับ
ขมิ้น แก้ท้องอืดทางเดินอาหารครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปรภัสยางทองครับ วันนี้ผมจะมาทำข้าวยำสมุนไพรครับ วัตถุดิบแรกนะครับ มะนาว วัตถุดิบที่สองนะครับ ตะไคร้ วัตถุดิบที่สามนะครับ น้ำบูดูครับ วัตและวัตถุดิบที่สี่มะพร้าวคั่วสุกครับ และผักอื่นๆที่เรามี
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุธีธิดาพรหมสังขะ ชื่อเล่นชื่อน้องไม้ค่ะ วันนี้จะมาทำน้ำสมุนไพรกันค่ะ ขั้นตอนแรกให้ใส่น้ำผึ้งลงไปจ้า นี่ใส่ลงไป บีบมะนาวลงไป โอ้ย พอก่อนนะคะ ใส่เกลือลงไป ไม่ต้องเยอะ หลังจากนั้นคนค่ะ คนให้เข้ากัน ต้องคนแรงๆสักหน่อย คนคนถึงถึงตาชิมแล้วจ้า มาชิมกัน อืม อร่อย แก้เจ็บคอ แก้ไอ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐิชา ดีแอร์ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เลขที่ยี่สิบสี่ วันนี้หนูจะมาทำโครงงานฐานวิจัยเกี่ยวกับตะไคร้ คำถามคือตะไคร้มีสรรพคุณอย่างไร สมมุติฐานตะไคร้มีสรรพคุณสามารถกำจัดกลิ่นคาวของอาหารได้ เรามาทำการทดลองกันเลยค่ะ ตะไคร้สามารถกำจัดกลิ่นคาวของปลากระป๋องได้ นำตะไคร้มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ นำตะไคร้ที่หั่นแล้วใส่ลงในปลากระป๋อง แล้วคนให้เข้ากัน หอมมาก ตะไคร้สามารถกำจัดกลิ่นคาวของปลากระป๋องได้จริงด้วย สรุปผลการทดลอง ตะไคร้สามารถกำจัดกลิ่นคาวของอาหารได้ค่ะ
ตัวชี้วัดที่สอง ครูทุกคนมีการนำแผนการจัดการเรียนรู้ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยใช้สื่อเทคโนโลยี สารสนเทศ และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ครูมีความชำนาญในการนำสื่อและเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โดยการใช้แอปพลิเคชัน Zoom Cloud Meeting มีการจัดทำวิดีโอการสอนให้กับนักเรียน มีการใช้สื่อจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ในการจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียน เช่น YouTube ช่องสสวท ดี แอล ที วี และมีการประเมินผล ส่งงานในรูปแบบออนไลน์ โดยใช้ Google Form และการทำแบบฝึกหัด โดยใช้ Live Worksheet และมีการติดต่อสื่อสารระหว่างผู้ปกครอง นักเรียน ด้วยแอปพลิเคชัน ไลน์ ตัวชี้วัดที่สาม มีการตรวจสอบและประเมินผลการจัดการเรียนการสอนอย่างเป็นระบบ โดยมีการนิเทศแบบกัลยาณมิตร นิเทศการจัดการเรียนรู้ระหว่างเพื่อนครูด้วยกัน และผู้บริหารสถานศึกษา นิเทศครูทุกคน โดยใช้รูปแบบบันทึกการนิเทศ ใช้การนิเทศแบบออนไลน์ด้วย Google Form และการบันทึกผลการปฏิบัติงานของครูด้วย Google Sheet ตัวชี้วัดที่สี่ มีการนำผลการประเมินมาพัฒนาการจัดการเรียนการสอนอย่างเป็นระบบ หลังจากรับทราบผลการประเมิน ครูได้ร่วมกัน พี แอล ซี เพื่อปรึกษาหารือ ปรับปรุงพัฒนา การจัดการเรียนการสอนของครูให้ดีขึ้น โดยมีการสนับสนุนจากผู้อำนวยการ ให้จัดอบรม ให้ความรู้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา เกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์ ได้แก่ การจัดการเรียนรู้ด้วยแอปพลิเคชัน Zoom Cloud Meeting การจัดทำข้อสอบออนไลน์ การส่งงานออนไลน์ด้วย Google Form การทำแบบฝึกหัดออนไลน์ด้วย Live Worksheet อีกทั้งยังสนับสนุนให้ครูได้พัฒนาตนเอง โดยการเข้าร่วมอบรมหลักสูตรต่างๆ ที่หน่วยงานต้นสังกัดจัดขึ้น ตัวชี้วัดที่ ห้า มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และให้ข้อมูลป้อนกลับเพื่อพัฒนาปรับปรุงการจัดการเรียนการสอน โดยครูในสถานศึกษาได้ พี แอล ซี ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกันภายในสถานศึกษาเดือนละหนึ่งครั้ง และครูในสถานศึกษาได้เข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ในกลุ่ม พี แอล ซี เครือข่าย ครูป หนึ่งถึงสาม และชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ในเวทีการเรียนรู้ร่วมเชิงราบ เพื่อสนับสนุนการพัฒนาโรงเรียนในรูปแบบออนไลน์ ด้วยแอปพลิเคชัน Zoom Cloud Meeting สี่ ผลการดำเนินงานมีดังนี้ หนึ่ง ผู้เรียนมีทักษะการคิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์ มีวิจารณญาณ มีความคิดสร้างสรรค์ คิดไตร่ตรอง และมีวิสัยทัศน์กว้างไกลยิ่งขึ้น สอง นักเรียนรู้จักสงสัย สังเกต สำรวจ ตรวจสอบ และตั้งคำถามจากสิ่งที่อยู่ใกล้ตัว รอบตัว และสื่อสารสิ่งที่ได้เรียนรู้ด้วยการเล่าเรื่อง ซักถาม เขียน หรือวาดภาพ สาม นักเรียนรู้จักใช้ความรู้และกระบวนการสืบเสาะในชีวิตประจำวัน ด้วยการหาความรู้เพิ่มเติม ทำโครงงานหรือชิ้นงานตามที่กำหนด หรือตามความสนใจได้ สี่ นักเรียนมีความกระตือรือร้น สนใจที่จะเรียนรู้และแสดงความซาบซึ้งต่อสิ่งแวดล้อม แสดงถึงความมีเมตตา กรุณา และระมัดระวังต่อสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ห้า นักเรียนทำงานที่ได้รับมอบหมายด้วยความมุ่งมั่น รอบคอบ ประหยัด ซื่อสัตย์ จนเป็นผลสำเร็จ และทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ห้า ปัจจัยความสำเร็จ มีดังนี้ หนึ่ง การจัดการเรียนการสอนด้วยกระบวนการสืบเสาะ สอง การจัดการเรียนการสอนที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ หรือให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการปฏิบัติ สาม การนิเทศ กำกับ ติดตาม และตรวจสอบของผู้บริหาร หรือผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างเป็นกัลยาณมิตร สี่ ความมุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศของผู้บริหาร ครู บุคลากร และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ห้า การใช้เทคโนโลยีและการสื่อสารอย่างมีคุณภาพของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน หก ผู้ปกครองมีส่วนร่วมสนับสนุนในการจัดการศึกษา เปรียบเสมือนครูพี่เลี้ยงที่คอยช่วยเหลือนักเรียนอยู่ที่บ้าน หก บทเรียนที่ได้รับมีดังนี้ หนึ่ง การเรียนรู้ด้วยกระบวนการสืบเสาะ ส่งผลให้ผู้เรียนรู้จักค้นคว้า หาความรู้ คิด และแก้ปัญหาได้ด้วยตนเองอย่างมีระบบ สอง ครูปรับเปลี่ยนวิธีการสอน พร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ๆ ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ที่ไม่สามารถเปิดเรียนออนไซต์ได้ สาม ผู้บริหารให้การสนับสนุน ส่งเสริม ปรับเปลี่ยนการคิด กระบวนการบริหารจัดการ โดยให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมมากยิ่งขึ้น สี่ ผู้เรียนปรับตัวได้ พร้อมที่จะเรียนในรูปแบบใหม่ ในรูปแบบออนไลน์ on hand และ on demand มีทักษะด้านการใช้เทคโนโลยีเพิ่มมากขึ้น ห้า ผู้ปกครองเห็นความสำคัญ ให้ความร่วมมือ สนใจ และเรียนรู้การใช้เทคโนโลยีได้ดีขึ้น และ หก โรงเรียนสามารถจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ในรูปแบบใหม่ โดยมีความร่วมมือของครูและผู้ปกครองให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน